สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ1คันนะครับราคาหลักหมื่นสภาพยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับคันนี้ทนทานดูแลง่ายใช้ได้สบายใจขับเที่ยวได้ทั่วไทยแน่นอน 69,000 บาทนะครับรถสวยๆสภาพงามๆนะครับกับ Toyota Soluna หยดน้ำนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ Airbag ABS รถสวยพร้อมใช้นะครับใครกำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้ทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆนะครับ Soluna หยดน้ำปี 2001 นะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับการันตีเอกสารครบนะครับใช้งานได้สบายใจแน่นอนรุ่นนี้ทนมากๆนะครับรุ่นนี้ประสบการณ์ของแอดมินคือเป็นรถรุ่นแรกที่ผมซื้อนะครับมันทนจริงๆนะครับแล้วก็ใช้ง่ายดูแลสบายเติมน้ำมันก็ไม่แรงนี่เลยครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับขับทำงานขับเที่ยวให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ไปจ่ายตลาดให้น้องๆขับไปมหาลัยสวยมากๆนะครับแม็กตัวนี้เราเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับใครไม่ชอบลดให้อีก 5,000 นะครับนี่เลยครับภายในสวยนะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับกระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับ 69,000 บาทนะครับจัดส่งทั่วไทยนะครับรับรองว่าได้รถแน่นอนนะครับโปรโมชั่นงามๆนะครับสดนะครับ 69,000 บาทเตรียมตัวมาจ่ายเงินได้เลยครับได้ขับกลับแน่นอนรถสวยสมบูรณ์นะครับเน้นใช้งานเน้นทนทานเน้นดูแลง่ายใช้กันได้สบายใจก็ตัวนี้พอจะเป็นตัวเลือกกับสมาชิกราคาหลักหมื่นนะครับฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอดเวลานะครับเดินทางได้ตลอดเวลาเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับกับรถสวยๆสภาพงามๆคัดและเช็คมาฝากเลยครับไม่ตั้งแต่ปี 2001 จนถึงตอนนี้ 230,000 กิโลเมตรนะครับใช้ไม่เยอะแน่นอนมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับรถสภาพพร้อมมากๆนะครับใครที่สนใจเข้าใจอยากได้รถใช้งานนะครับนำมาฝากแล้วนะครับนำมาฝากแล้ว 69,000 บาทครับ 69,000 บาทรุ่นนี้ต้องบอกว่าทนจริงบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับไม่ต้องซื้อแรงไม่ต้องซื้อผ่อนก็ได้นะครับถ้าใครเน้นใช้งานเป็นรถคันที่2คันที่3ในบ้านหรือสำหรับใครบางคนจะเป็นรถครอบครัวคันแรกก็คุ้มมากๆนะครับราคาสภาพแบบนี้นะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยรถสวยรถเดิมรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับจัดไปครับจัดไปปีใหม่นี้ขับเที่ยวได้ทั่วไทยเราเช็คและคัดมาเรียบร้อยนะครับดูห้องเครื่องนะครับผมบอกเลยว่าวิ้งครับวิ้งไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับรถสวยสภาพงามมากๆนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับเรียกว่าเดิมจริงๆเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับสุดคุ้มนะครับ 69,000 บาทนะครับใครชอบใครหารถใช้งานนะครับเน้นๆไปเลยครับคันนี้สวยจริงๆฝากไว้พิจารณานะครับ 69,000 บาทครับ